กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบ้านหลังหนึ่งกลางป่า ใหญ่ใช่ใหญ่แหละโอ้บรรยากาศยามเช้า นี่มันคือเช้าอันสดใสของเราชัดๆเลย ไหนดูที่ของในกล่องของเรามีอะไรบ้างนะโอ้โห ของพังทั้งนั้น ไม้ที่บ้านก็ไม่เหลือแล้วเดี๋ยววันนี้ออกไปหาตัดไม้ในป่าหน่อยดีกว่าเนี่ยต้องหาไม้มาเก็บไว้ในบ้านเยอะๆแล้วมั้งเนี่ยจะต้องมาว่ายน้ำข้ามตลอดเลยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะเฮ้ยสงสัยมีคนกำลังขอความช่วยเหลือสวัสดีครับเป็นไรอ่ะเราอ่ะ อะไรวะ ช่วยผมด้วยเพื่อนผมโดนจับตัวไปเจ้ายักษ์มันจับตัวเพื่อนผมไปเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หมวกใส่หมวกก่อนใส่หมวกใส่หมวก วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำก่อนซอมบี้วิ่งลงน้ำก่อนโอ้โห เพื่อนนายโดนจับตัวไปเหรอ นายรู้จักไหมว่าบ้านมันอยู่ที่ไหนเราช่วยนายได้นะ ใช่เหรองั้นนายตามเรามานี่ เพื่อนนายมีกี่ตัวที่นายจะให้เราช่วยอ่ะ อ๋อตัวเดียวโอเคงั้นนายตามเรามานี่แล้วนายมาทำอะไรอยู่ที่นี่นายกำลังหาคนที่ช่วยเหลือเพื่อนนายอยู่เหรอ อ๋องั้นตามเรามาตามเรามาตามมานี่ตามมานี่นี่มันคือบ้านของเราเองตามเรามาเร็วเจ้าเป็นซอมบี้ที่ดีไหมอ่ะ ไม่ต้องมองไม่มีอะไรให้ขโมยบ้านเราจนมาก <laughs> แล้วนายทำยังไงเพื่อนนายถึงโดนจับเหรอไปโดนอะไรมากัน โอ้นายมาตัดไม้ในป่าแล้วก็โดนจับไป ใช่ไหมโอ้ โอเคได้เพื่อนในเมื่อที่เราได้เจอกันเป็นครั้งแรกเราจะยอมช่วยเพื่อนนายแล้วกันนะในตามเรามานี่ <laughs> นี่เราจะต้องกลับเข้าวงการนักฆ่าอีกแล้วสินะมานี่เร็วเจ้าซอมบี้นายเห็นนี่ไหมมันคือปูนที่เราได้โบกทับไอ้พวกสิ่งที่เราเอาไว้จัดการกับพวกยักษ์กันนะเราจะกลับมาเป็นคนโหดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ได้เวลาแล้ว <laughs> ทำไมของกูกากจัง นี่ไงโอ้อย่างเท่นายช่วยนำทางเราไปหาได้ไหมเฮ้ยไม่เท่อะเดี๋ยว นายหาว่าชุดเราไม่เท่อะซอมบี้ โอ้โถ มึงไปไหนก็ไปไปช่วยเพื่อนมึงละ <laughs> โอเคโอเคโอเคนายพอจะรู้จักบ้านยักษ์ใช่ไหมช่วยนำทางเราไปเลยเราจะไปจัดการให้ไปนำทางไปเลย นั่นเหรอเพื่อนนั่นใช่ไหมคือบ้านยักษ์อ่ะ อ๋อ ไอ้บ้านยักษ์ตัวนี้เราก็เคยมามันเกือบฆ่าเราตอนสมัยเด็กๆน่ะเพื่อนนายโดนจับเข้าไปในนั้นใช่ไหม อ๋อได้แล้วเจ้าจะตอบแทนข้าด้วยอะไรถ้าเกิดว่าข้าสามารถช่วยเพื่อนเจ้าออกมาได้ เย้ยหมวกทองที่เจ้าใส่แล้วก็ใกล้จะพังไม่เอามีอะไรดีกว่านี้ไหมอะเราไม่อยากได้หมวกเรามีเยอะแล้วหมวกทอง <laughs> นี่มึงจะให้มึงทองมา โอเคก็ได้เพื่อนงั้นนายจะต้องไปหา diamond มาให้เรานะเพื่อนนะเข้าใจไหม โอเคเราจะช่วยเพื่อนนายเองอ่ะนี่นายเก็บไว้ก่อนไปเดี๋ยวเราขอเข้าไปช่วยเพื่อนนายก่อนนี่ข้าจะต้องเข้ามารับงานนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โหบ้านยักษ์ โคตรใหญ่โตเลยมันจะมียักษ์ฆ่าเราไม่ได้อยู่ข้างในอะจุย อะจุยมีปะเนี่ยแล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง มันคือทางที่เอาไว้ผ่านหมาของเจ้ายักษ์แน่เลยทุกคน ไปเข้าไป เฮ้ยมันมีเจ้ายักษ์อยู่จริงๆด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมันมียักษ์อยู่ในบ้าน เดี๋ยวแล้วเราจะหาเพื่อนไอ้ซอมบี้ตัวนั้นเจอได้ยังไงเนี่ยนี่มันห้องอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเหมือนจะมีโอ้โหตัวเบลอเลยเฮ้ย เห็นปะวะ จะเอ๋มันยังอยู่ เราต้องรีบหาเพื่อนของซอมบี้ตัวนั้น มันโดนยักษ์จับไปไว้ที่ไหนอันนี้ห้องอะไรอ่ะอ๋อนี่น่าจะเป็นห้องนอนเย้ย อูมีใบเลื่อยด้วยหวังว่าจะยังไม่เข้ามาตรงนี้นะ โอ้โหมีใบเลื่อยด้วย หวัดดีซอมบี้ นายอยู่ที่นี่ไหมอ่ะเพื่อนเรามาตามหานายแล้วนะเพื่อนนะ ออกมาเร็ว เรามาช่วยนายแล้วส่งเสียงหน่อย อยู่ในหีบปะวะ ไม่มีซอมบี้นายอยู่ไหนอ่ะเพื่อน เฮ้ยแล้วยักษ์อยู่ไหนวะเนี่ย มันจะออกมาฆ่าเราหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้องเฮ้ยแอบในตู้ มันมาปะเฮ้ยมันมา มันมาแล้วเฮ้ยกูต้องเฮ้ยถ้าโดนจับได้ต้องตายแน่เลยชิบหายแล้ว อุ้ย มันหายไปเลย มันหายไปแล้ว ยังอยู่ปะวะ เราจะต้องมาช่วยอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย เอ้ยเราเข้าไปในห้องน้ำดีกว่าเผื่อจะมีฮัลโหล ซอมบี้ได้อยู่นี่หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเสียง เฮ้ยมุดท่อดีกว่า ไม่น่าจะมีมาหรอกมั้ง ซอมบี้มันคงอยู่ในท่อนี้หรือเปล่าวะแต่ไม่น่าใช่แต่ตอนนี้เราจะต้องรอดูเจ้า ยักษ์ตัวนี้ก็เฮ้ย มันก็มาแล้วมันไม่เห็นเรา เฮ้ยมันเปิดดูด้วยโอ้ยดีแล้วนะที่เราไม่ได้เข้าไปแอบในนั้น โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะ ไม่ได้การละเราต้องรีบตามหาซอมบี้แล้วออกไปมันมีอยู่ห้องนึงที่เรายังไม่ได้หาบอกว่าจะไปแล้วใช่ไหม โอเค ซ้ายขวา น่าจะไปแล้ว วันดี มันยังอยู่เห็นแล้วปะวะ โอเคมันไม่เห็นโอเคเราจะลองเดินตามหลังมันไปดูซิมันจะไปที่ไหน นั่นไงเจ้ายักษ์ มันเลยก็ไปตรงนั้นทำไมอะแต่ว่าเราลองไปสำรวจห้องนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยมันยังอยู่โอเค ห้องนี้วันนี้ซอมบี้นายอยู่นี่หรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยเรามาแอบดูเจ้ายักษ์ดีกว่าเผื่อมันจะมีห้องลับสักที่หนึ่งที่มัน จะพาเราไปได้เฮ้ยมันเดินไปตรงนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย แล้วทำไมมันมีหัวข้างหลังด้วยมันเห็นแล้วหรือเปล่า มันไม่ได้เฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆในห้องนั้นงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปแอบในห้องน้ำก่อนแล้วเราก็รอให้มันออกไปจากห้องนั้นก่อน แล้วเราค่อยเข้าไปดูอีกทีนึง เฮ้ย ถูบ้าเกือบเดินเข้าไปแล้ว อะไรวะน่ะ มันกำลังตรวจสอบบ้านมันอยู่โอเคห้องนี้มันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไหนดูซิโอ้โห มันจะมีทางไปต่อแล้วเนี่ยยัย โอ้ มันจะต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่ๆแล้วเราจะเข้าไปยังไงอะแต่มันมีบันไดตรงนี้นะแล้วเราจะเข้าไปข้างในยังไงอะ มันจะต้องมีทางอื่นที่เข้าไปได้แน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมียักษ์มา เฮ้ยมันมา มันมียักษ์มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วทางไหนวะทางนี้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 ถอยถอยถอยเฮ้ยเปิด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 ประตูปิด เฮ้ยตามมาปะวะโอ้โหมันตามมา โอ้ไม่นะไปไกลๆไปไกลๆเออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทางอะไรอ่ะ โอ้ ว้าว โอ้มันคือทางระบายอากาศตรงนี้นี่เองโอ้โหแล้วเราต้องมาผ่าน ไม่ต้องห่วงแล้วซอมบี้เราจะไปช่วยนายให้ได้อาจารย์อาจารย์อาจารย์กูเก่งมากเลยอาจารย์ โอเคโดดไปได้แล้วตรงนี้เราจะไปยังไงอะทำไมมันไกลจังตั้ง5บล็อกมันจะโดดยังไงถึงวะเนี่ยแล้วมันเป็นแบบนี้แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย มันมีทางอื่นหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราโดดไปเราต้องตายแน่เลยเฮ้ยนั่นปุ่มอะไรอะ อ๋อ โอ้นี่น่าจะเป็นทางลับของไอ้เจ้ายักษ์ตัวนั้นแน่เลยอ่ะเปิดโดด เกือบตายโอ้สวัสดีข้างข่าวน้อยเฮ้ย ข้างข่าวน้อยตาย ซอมบี้นายอยู่ในนี้หรือเปล่า เรามารับได้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยซอมบี้เราไปช่วยได้แล้ว นายคือซอมบี้ที่เพื่อนนายตามหาหรือเปล่าใส่หมวกทองอ่ะ ใช่เพื่อนนายที่ใส่หมวกทองอ่ะให้เรามาช่วยนายเรามาช่วยนายแล้วนายไม่ต้องห่วง ออกมาเลยเพื่อน แต่เราต้องบอกนายก่อนนะว่าข้างนอกมันยังมียักษ์อยู่แต่ว่านายจะต้องผ่านตรงนี้มาก่อนระวังด้วยมันอาจจะโดนไฟตายได้นายยิ่งแพ้ไฟง่ายอยู่ตามมาเพื่อนเราจะพานายออกไปจากที่นี่ มานี่เลยเจ้าซอมบี้เราจะต้องออกไปจากที่นี่ด้วยกันนายดูนี่นะ ดู มันจะกลับเข้าไปอย่างรวดเร็ว นายคิดว่านายทำได้ไหม ไม่นายต้องได้ นายต้องได้ ไม่งั้นเราจะติดอยู่ที่นี่ทั้งสองคน นายต้องไปกับเรา งั้นนายมารออยู่ตรงนี้ นายมารออยู่ตรงนี้ เราจะกดเป็นคนกดให้นายเอง เร็วซอมบี้ เฮ้ยไม่นะซอมบี้ ดับดับดับเร็วดับเร็วซอมบี้ไม่นะซอมบี้นายจะตายไม่ได้ เราอุตส่าห์เข้ามาช่วยได้แล้วซอมบี้เอาอาหารไปกินขนมปังรอไปก่อน โอเคนายรอดแล้วเอานะเดี๋ยวเราจะกดให้นายก่อนรอบแรกแต่ว่านายอย่าเพิ่งโดดนะนายดูจังหวะก่อน นี่นายจะไปได้หรือเปล่าซอมบี้ เอานะ 3 2 1 เฮ้ยนายทำได้ซอมบี้โอเคเราจะไปตามนายเลย ฮึบโอเคไปเร็วเร็วเข้าเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะมืดแล้วเจ้ายักษ์ตัวนั้นมันจะแข็งแกร่งขึ้นเร็วเข้าตามเข้ามาแล้วซอมบี้ฉันรู้ว่านายทำได้เพื่อน แบบนั้นแหละสุดยอดนี่ เฮ้ยรีบตามขึ้นมาแล้วเจ้ายักษ์มาแล้วรีบตามมาแล้วเจ้ายักษ์มา เร็วเข้าเราต้องรีบออกไปจากที่นี่เร็วเข้านายต้องพับโอเคหมุด ไม่ซอมบี้ไม่ได้ ซอมบี้ไม่นะซอมบี้ไม่ต้องห่วงเราจะทุบที่นี่ออกไปให้นายเอง มันจะแตกแล้วโอเคซอมบี้นายมาเลย ผ่ายแล้วเพื่อนจะผ่ายแล้วเดี๋ยวนายเดี๋ยวเรากำลังทุบไว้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  โอเค เร็วตามมาเร็วเข้าตามมา เฮ้ยเจ้ายักษ์มาแล้วเข้าไปในตู้ปิดประตูปิดประตูเอาแขนเข้ามาด้วยเอาแขนหลบเอาแขนหลบโอเค มันอยู่ข้างนอก เฮ้ยมันอยู่ข้างนอก ได้ยินเสียงไหม มันกำลังเปิดหาเรา แต่มันยังหาเราไม่เจอ เพราะว่ามันเคยเช็คตู้นี้ไปแล้วมันไม่เจอใคร นายอย่าร้องสิแต่มันก็ได้ยินหรอก มันไปหรือยังอะ โอเคมันไปแล้วเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวก่อนซอมบี้เราจะต้องใช้ขวานอันนี้ไปทุบประตูให้นายแล้วนายต้องรีบวิ่งออกไปให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม โอเคเอางี้ดีกว่านายไปล่อไอ้เจ้าตัวนั้นอะไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทุบประตูแล้วเราจะออกไปด้วยกันโอเคไหมนั่นคือแผนโอเคเพื่อนนายออกไปล่อไปเลย นั่นแหละนั่นแหละเอ้ยมันตามไปแล้วมึงจะ <laughs> แล้วมึงจะกลับมาห้องเดิมทำไมมึงก็หากูสิเฮ้ยโอเคตอนนี้ซอมบี้เขาเดินไปแล้วโอเค โอเคถ่วงเวลาไว้นะเพื่อนถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับมาทางนี้มันก็เห็นเราสิ เฮ้ย โอเคซอมบี้นายล่อไว้นายล่อไปทางอื่นสิซอมบี้นายอย่าล่อไปทางนี้เรากลัวอย่านายล่อไปทางอื่นนายไปจุกในห้องนอนมันก็ได้โอเคนายดูไว้นะนายดูไว้นะเรากำลังทุบอยู่เรากำลังทุบอยู่เรากำลังทุบอยู่ซอมบี้นายอยู่ไหนเราทุบเสร็จแล้วซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วซอมบี้ซอมบี้แล้วเข้าซอมบี้แล้วเข้าปิดโอเคเฮ้สุดยอด ไอ้ซอมบี้ ที่นายจะบ้าหรือเปล่าล่อมาหาเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็ฆ่าเราตายหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายไปกลับบ้านเราดีกว่าเราจะหาพานายไปหาเพื่อนนายเองนะตามมานี่เราเพื่อนเราจะพานายไปหาเพื่อนนายแล้วนี่ไงเพื่อนนายอยู่นี่โย่สวัสดีซอมบี้เราพาเพื่อนนายออกมาจากบ้านยักษ์ได้แล้วโอ้โหดีใจใหญ่ไหนที่ตกลงกันไว้ ไม่เหมือนที่คุยกัน <laughs> เดี๋ยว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 เราตกลงไว้กับเราไม่ใช่หรอไม่ใช่กับเพื่อนนาย โอ้นี่พวกนายเป็นคู่เกย์กันเหรอพวกนายชอบกันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเราดูเยอะโอ้โหมานี่ก่อนเขาล่มก่อนเร็วเดี๋ยวมันโดนไฟเร็ว นี่อ่ะเรามาช่วยเพื่อนนายแล้วแล้วนายชื่ออะไรเหรอ อ๋อนายไม่มีชื่องั้นให้เราตั้งชื่อให้ไหม อ๋อให้เราตั้งชื่อให้โอเคได้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมถ้าอยากให้ซอมบี้ตัวนี้นะครับผมชื่อว่าอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อของน้องไว้แนวชื่อของคนไหนที่ตั้งถูกใจพี่เวฟเนี่ยเพื่อจะตั้งชื่อซอมบี้ตัวนี้ตามที่น้องๆคอมเมนต์กันเลยเนาะ ตามนั้นแล้วพวกนายจะไปไหนต่ออ่ะ อ๋อกลับบ้านโอเคแล้วโชคดีนะเดี๋ยวว่างๆเราไปเล่นด้วยโอเคบ๊ายบายซอมบี้เจอกัน เฮ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยแต่ก็คุ้มมากเลยที่ได้ diamond มาตั้ง5เม็ดแน่เดี๋ยวถ้ากลับถึงบ้านแล้วนะจะ craft ทั้งขวานแล้วก็ pickaxe ไม่สิมาได้แค่2อย่างได้แค่ขวานแล้วก็ดาบหรือว่าเราจะเอาเป็นดาบหรือว่าเราจะเอาเป็นขวานหรือว่าเราจะเอาเป็นหมวก น่าจะเอาเป็นดาบกับขวานเฮ้ยวันนี้เหนื่อยกลับบ้านมานอนดีกว่าเหนื่อยพัก แต่ก่อนที่จะต้องพัก นี่บ้านเรามันไม่มีโต๊ะ craft เลยอ๋อนี่ไงไม้ craft โต๊ะ craft ขึ้นมาก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะเราว่าเรา craft หมวกไปให้ซอมบี้ดีกว่าเขาจะได้ทนไฟได้นานๆใช่แล้วไป ไม่ต้องห่วงแล้วซอมบี้เราจะเอาหมวกไปให้นายเราจะช่วยนายฟรีๆก็ได้ เอาเฮ้ยซอมบี้ได้เป็นไรเพื่อนโอ้นายนี่ โดนไฟลวกตลอดเลยเอานี่ไปเพื่อนเราให้หมวกนายเราไม่เอา diamond จากนายหรอก นี่ไงพวกนายลองส่งไว้กันเอง นายคบเพื่อนอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> นายทำไมนายมีเพื่อนคบอย่างนี้อ่ะอ๋อ นายยังมี diamond ว้าว นี่คือสิ่งที่เจ้าตอบแทนข้าเหรอ เจ้าน่ารักมากขอบคุณมากเลยนะโอ้ซาบซึ้ง ในสุดเราก็ได้เพื่อนที่เป็นซอมบี้ดีๆจงจำเอาไว้นะทุกคนนะซอมบี้ที่ดีคือซอมบี้ที่เป็นเพื่อนเราใช่แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมพี่เวฟด้วยละกันนะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีใครรู้ไหมว่า ซอมบี้หัวทองคือใครและไอ้ซอมบี้หัว diamond คือใคร ถ้าใครรู้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปใครที่ทายถูกคนนั้นเก่งใช่ครับผม ทุกคนน่าจะเดาปฏิกิริยาออกนะว่าใครเป็นใคร <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วถ้าอยากจะให้มีคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไลค์ Subscribe กันด้วยบ๊ายบายไปแล้ว อันนี้ไป ด่าฟันกันเลยพวกมึงอะฟันกันเลยอะไปแย่งฆ่ากันเลยเอา